แรกเลยเขาแต่งตัวใส่ชุดกางเกงขาดขาดๆกางเกงกีฬา
โอ้
แต่เสร็จทีนี้ไอ้เจ้าของร้านที่เปิ้ล
กิน หมดแล้ว โอ้ย
เที่ยวอยู่นะเขาบอกว่าคนเนี้ยเขาเป็นเนี่ยเจ้าของ
ครับสวัสดีครับ
เขาเป็นลูกหลาน อันนี้เป็นคนมีอะไรเงี้ยทีนี้เราก็เลยคิดว่า
ตอนนี้ผมมาอยู่ระยองแล้วครับผม
คงไม่เอาเราจริงหรอกอะไรเงี้ยนั่นแหละ
ก็
กิโลเอง
นั่นแหละ
เวลากี่ทุ่มแล้วนี่
จะคู่กันเหมือนกันเนาะ
สามทุ่ม 11 นาทีครับ
จ้าใครเสร็จทีนี้ก็พอไปกรุงเทพก็ตามกันไปตามกันมาดิ
3 ทุ่มครับเวลา3 ทุ่มผมมา อยู่ระยองแล้วครับ
ตามกันอยู่อย่างนี้แหละ
กว่าจะได้ลงเอย
เราวนเราเวียจนไอ้นี่ไอ้เปิ้ลคนนี้เขาคนนี้เขาไปสิงคโปร์นั่นน่ะ
ก็
เขาก็หาเบอร์โทรกับเพื่อนเสร็จทีนี้เขาก็ส่งเงินไปให้เปิ้ล
แกล้ม
ซื้อตั๋วกลับมาเลย
ก็แกล้มไปแกล้มมาก็ ไอ
ก็ยังไปมา
เนาะ
ไปมาไปมาแต่ทีนี้มาอยู่ที่นี่เยอะกว่ามาอยู่ที่นี่จนมีไอ้คน
กุ้งครับ แกล้มกุ้งแกล้มอะไรกินก็ เรียบร้อยแล้วครับก็เลยนี่ครับเจ้าภาพ <laughs> นี่เจ้าภาพนะครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ใครอยากจะไปเกาะเสม็ด
เสร็จไหม เสร็จทุกรายใครอยากเสร็จต้องมาเกาะเสม็ด
นี่นะครับจำหน้าจำตาไว้เลยนี่เจ้าของเกาะเสม็ดเลยเนี่ยคนเนี้ย
มา
ชื่อถ้าไปถามชื่อเปิ้ลนี่
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จัก
ต้องชื่อเดียร้านพลอยทะเลเกาะเสม็ด
อ๋อชื่อเดีย
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ด
ร้านพลอยทะเล
พลอยทะเลมีที่พักให้พร้อม
ร้านอาหารมีโชว์กระบองไฟ
ร้านอาหาร มีอะไรนะสระน้ำเล่นด้วยไหม
โชว์ สระน้ำไม่มีขอบน้ำทะเล
<laughs>
ว่างกว่าสระอีก
ว่างอ่ะ
นี่ครับเจ้าของเกาะเสม็ดนะครับผมFC ก็จำไว้เลยจำหน้าจำตาไว้
หมู่สี่บ้านกวดค่ะหมู่สี่บ้านกวด มาอุดหนุนกันโอเค
<laughs> นี่ครับผมอ้าวก็ โอ้เบียร์มาส่งแล้ว
เปา
นี่ เอ้าบังชุบ แกล้มให้อิ่มเด้อ เดี๋ยวไป ไออะไรนะไปรีสอร์ทแล้ว ไม่ได้กินนะ
ไปเล่นกันข้างหน้าไป เดี๋ยว
เพราะมันไม่มี
รีสอร์ทแล้วก็นอนกัน ไปรีสอร์ทแล้วก็นอน
<laughs> ไปนอนนะ
มาด ไปไหนจ๊ะ
นี่ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
สีม่วง
ผมตกรถมาเขาพามาเลี้ยงข้าว
สีม่วงไม่มีเหรอ
หยอกหยอกหยอก
อ๋อหยอกหยอก
สีม่วงสีฟ้ากินไม่เป็น้
โอ ยตายเลย
สีฟ้ากินไม่เป็น เปลี่ยนสีม่วง
อุ้ย
เดี๋ยว
เนี่ย มาส่งเบียร์ถึงที่เลยอ่ะ โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา
พี่ตังมาเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวจ่ายเลยก็ได้
553
เอาสีม่วงมาให้หนูก่อนนะ
ใช่
ส่งถึงที่ค่ะ
โอ้ยแน่นอนขนาดไหนส่งถึงที่
แล้วแช่ไหมไม่ต้องแช่หรอกมั้งเย็น
ครับ ไม่ต้องนะครับผม
แต่เดี๋ยวมันจะไม่เย็นนะ
โอ้โหนี่ครับ เจ้าของเกาะเสม็ดมาถึง บ้านเลยนี่
บุกถึงบ้าน
ผมบุกถึงบ้านนะครับนี่ถ้าไม่เชื่อนี่ดูเลยรถตู้ผมจอดอยู่นี่ข้างนี่อ้าวเป็นยังไง เนี่ยผมอ่ะ10 ปีอ่ะออกเดินทางครั้งหนึ่งแต่ผมก็ยังมาถูกอ่ะ <laughs> FC ลองคิดดูสิ
แต่มาถูกจริงบางคนเขาเลยไปมันเป็นอย่างนี้
อ้าว FC ลองคิดดูสิครับ
โอ้โหไม่เย็นเลย
ដាក់แข้ง
กินไม่เป็น
นี่ ต้อง ដាក់ចេះ
อุ้ย ก็เอาไปแช่วะเอาไปแช่ไว้ก่อน
ไม่เมื่อกี้มันดินไว้โอ้นี่อ๋อเข้ามา
นี่อันใหม่เตอ
นี่
เออ
นี่ครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะอิ่มกันแล้ว ถ้าอิ่มปุ๊บก็นั่งรถมาเหนื่อย
ก็หนังตาก็หย่อน
<laughs> แต่ผมก็คงจะไม่พาไปรีสอร์ทไวหรอกครับผม ถ้าไม่6 ทุ่ม โอ้โหพร้อมกันเลยโอ้พร้อมกันเลย FC ได้ยินเสียงไหมหือพร้อมกันเลยเนี่ยชัดแจ๋วเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่กรุงแกดูแล้วนี่พี่ก้รุงแกดูไหมพี่กรุงอ่ะ
โอ ดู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 ครับดู ช่างกรุง คลิปนี้เด้อนี่
ปีหน้าลูกขวบหนึ่งเตรียมไว้เลยหงทอง
<laughs>
ไม่ได้กินมาตั้ง2 ปีแล้วนะนี่
2 ปีแล้ว
พามาเลยอย่างงี้นี่มาเที่ยว
ไอช่างกรุงนี่ พูดกันหลายปีแล้วว่า
พี่กรุงมาไม่ถึงสักทีแต่
ไม่
อืม
ตุ้ยน่ะเขามาจนตอนนั้นเขามากับพวกบิ๊กืไบค์อ่ะเขามา
ถึง อ ม
อาตุยบ้านใหญ่ดาวเรียว
ตั้ง
อ๋อ
อันนู้นไปตุยลูกเปียหน้า
อ่ะ
ไป
เปียใน
นี่
ทุกที่
ตอนนี้ก็กำลังแบบเลี้ยงลูกอยู่พอลูกขวบหนึ่งอ่ะ
ก็จะกลับบุรีรัมย์ไงขวบหนึ่งปีน่ะ
เอาลูกขวบหนึ่งจากบุรีรัมย์ แล้วเจ้าของเกาะเสม็ด
<laughs> ไม่เขาก็ไปบุรีรัมย์เดี๋ยวจะไปหาบุรีรัมย์ไงไปให้ทางนู้นเลี้ยงก่อน
ตายเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อใช่ไหม โอเคครับ
เดี๋ยวไปกินหงทองทางนู้นก่อน เดี๋ยวไปขับน้ำคาวปลาทางนู้น
เออโอ้ เฮ้ยแนะนำอีกทีหนึ่งสิอะไรนะ
ร้านพลอยทะเล
ร้านพลอยทะเลเกาะเสม็ด
เกาะเสม็ด
แวะเวียนก็หาเลยราคาเป็นกันเอง
ราคาเป็นกันเอง
ใช่
สำหรับคนบ้านกวดนี้คิดเพิ่มนิดหน่อย <laughs> คนบ้านกวดมีแต่เสีย
แต่ถ้าพวกจีนมาลดราคา
<laughs>
<laughs> เราฮาฮากันนะครับผมอย่าไปคิดมากครับ FC เราก็อ่ะ เราก็ มา นี่ครับ
เล่นกันดีๆว่ะเล่นกันดีๆว่ะ ไม่ใช่มาไปทอดปลาหมึกให้จานี่ทอดปลาหมึกมาแก้มซื้อปลาหมึกแห้งให้เดี๋ยว
เออ เฮ้ยเข้าไปด้วยกัน
ฮะ
เข้าไปด้วยกันหายไปทั้งคู่เลยอ่ะ
เขาก็ไปช่วยกัน <laughs> เขายิ่งไม่เจอกันนานอยู่
จะ เอาชิบหายแล้วเนี่ย โอ้ตายเลย
อะไร
ไอตอนแรกชวนมาไม่อยากจะมานะ
โทรศัพท์ละ
อืม
ไม่ใช่ โอ้ของนนท์โทรศัพท์นนท์
เออ เอา
โทรศัพท์แม่โทรมา
แกะทุเรียนเลย
เอาเป็นไงบ้างอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะเป็นไงบ้าง อิ่มหรือยัง เฮ้ย
ทางนู้นไปถ่ายใกล้ๆหน่อย ทางนู้นกำลังกินทุเรียนจ้ะ
โอ้โห
ไอ้ทุเรียนระยองอยู่
แม่มาปานิดนึงเร็ว
เดี๋ยว
ทางนู้นเจริญอาหารมากเลยทางนู้น
เฮ้ย
กินกุ้งไปชาม
โอ๊ยพามะนาวกินทุกวันเลยวันละลูกวันละ
น้ำ
ชายนะชายพาเนี่ยมาอ้วนขึ้นนะเนี่ย
ลูก
น้ำ กินกุ้งอิ่มยัง ไม่อิ่มแล้วกินทุเรียนทำไม
มันต้องนั่น
ต้องแบบไหน
สลับกันไปเรื่อย
ไม่กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
ๆอืม
แล้วข้าวอ่ะ ข้าวอ่ะ
สลับกันไปเรื่อย
หรือว่าบาทเขาก็ไปด้วยกันจ้ามาไปหน้าบ้าน
เดี๋ยว หาว่ามากันนะ แล้วกินไม่อิ่มอะไรเด้อกินกิน
ๆอิ่มแต่มันแค่อิ่ม
กินให้เต็มที่เลย ไม่มีตังค์บอก โอเคไหม เออ ไม่ใช่อะไรอ่ะโอ้ยกินเลยกินเลย เนาะโอเคนะ โอเคนะ เออ โอ้โห อืม
หมอจะด่าแล้วนี่ใส่ด้วย
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ คนท้องกินทุเรียนหมอดา ตาย เนี่ยเขาจะได้รู้เลยไอ้ดูทั่วประเทศเลยอ่ะ คนท้องกินทุเรียนหมอดา ไม่ เจ๊ใหญ่นะเขารู้อยู่แล้ว โอ้ อุ้ย โอ้โห เริ่มสปาย ขอบคุณครับผม เดี๋ยวเจ๊เขาจัดการให้นะครับ เจ๊เข้าหน้าบ้านอยู่ครับผม
เขาให้เลย
จ่ายเลยแหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม ก็ไออัปเดตให้ FC ดูว่าตอนนี้ผมอยู่ระยองแล้วครับ สวัสดีครับ